กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง วี อาร์ วี Channel และเราอยู่กันในเกม Cabalinfinitecombo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เราจะพามาลงมาเซลกันนะครับตอนนี้ผมล้านสี่นะครับแต่ล้านสี่ปลอมแล้วกัน <laughs> เพราะว่าผมมีกำไรสองอันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้อะไรนะครับเราเป็นล้านสี่ปลอมไม่หรือเราจะอัดเพิ่มดีวะ อัดเพิ่มดีกว่าไหม เดี๋ยวดูก่อนเรามีอะไรไม่เอาดีกว่านะครับประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเลขล้านสี่ให้ดูว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะครับแล้วเราจะลงเนี่ยได้กี่นาทีนะครับป่ะ อืม ขออนุญาตอัด จี เอ็ม Racing Wheel สี่ด้วยนะครับผมให้ดูว่าเราลงสบายไหมเดี๋ยวเราเขาเรียกว่าตองพาทัวร์แล้วกันนะครับผมแล้วก็กด แล้วเราก็ลุยกันเลยครับผมมา ดูดิว่าเราจะลงกันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ซิงเกิลอยู่เก้านาทีสิบเก้าเนสโกะที่สิบสองนาที บี หนึ่ง บี สอง นี่สิบสองนาทีครึ่งนะครับคนอื่นเขาไม่ทำกันแต่เราอยากจะทำเล่นๆนะครับสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะนะครับเราจะกดให้สุดเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะครับอันนี้เขาเรียกว่า passion นะครับลงแบบ หาเรื่องอะไรทำดีกว่าลงแบบเปล่าๆปลี้ๆนะครับพลังแนะนำเนี่ยจะอยู่ประมาณล้านห้านะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะแต่ผมล้านสี่เดี๋ยวเรารู้ว่าเราลงสบายหรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วเราก็ลุยกันเลยครับผม
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabalinfinitecombo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ เอายังไงแล้วเราก็ลุยกันเลยครับผมกดดัดเจาะแพลบ เป้าในวันนี้ของเราคือเก้านาที เอาเอาเอาไม่ต้องเก้านาทีหรอกเอาดีที่สุดที่ทำได้แล้วกันโอ้โหไปเก้านาทีตามเขากูจะไปได้กูจะรู้ว่ากูจะได้อะไรวะ แล้วเราก็แปลงร่างเลยครับผม นี่นี่นี่ต้องไม่ตายวันนี้ไอตอนต้องไม่ตายไป ฮึบฮึบฮึบไป เออมันตีผมล้มด้วยโอเคมันตีล้มด้วยเหรอวะ โอ้โหเสียเวลาจ้า บัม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  ขออนุญาตเปิดตรงนี้แป๊บ นี่ไง ลุย เปิดฟูลด้วย โหโดนลูทกูเหลือจะเชื่อ ไปกันต่อ เงี้ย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  ไปลุย ยิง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  ส่วนใหญ่กด auto รัวๆนะครับส่วนใหญ่ที่ผมกดจะกด auto รัวๆเลยแล้วก็กด buff buff แล้วก็ยิง ไปกันต่อ ดูบัฟก่อนว่าเหลือเท่าไหร่เหลือนาทีกว่านะครับ อุ้ยผมเหลือ ผ่านไปสี่นาทีแล้วหรอ ส่วนใหญ่มันตีแต่บอสนะครับไม่ค่อยมีเคลียร์มอนเท่าไหร่ที่ผมสังเกตนะดันส่วนใหญ่จะเป็นการเคลียร์บอสซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้แหละนะครับเป็นจุดที่เราจะตายนะครับดูดิ ดูเลือดลดดิบลับบลับบลับนะครับบึ้ม เวดิกเป็นหนึ่งขวดแล้วนะครับยังไงก็ต้องเวดิกนะครับตรงเนี้ย แต่ถ้าเราบอดเนี่ยบางทีเราปล่อยตายเลยก็ได้นะ โอ้โหโดนไปขวดหนึ่ง ลุยกันต่อยาวๆไป ฮึบ ฮึบไป แปลงเลยแบทสาม อืดอืด ล้ม ไปกันต่อ อันนี้บอสท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกดออโต้ให้หมดเลยนะครับแล้วเราก็ลุย กี่นาทีเดี๋ยวเรามาดูกัน ฮึบ ฮึบ เก้านาทีห้าสิบสามวินาทีครับโอ้โห โอ้โหจานามิได้เก้านาทีสิบเก้าวินี่ผมว่าเขาน่าอาจจะยังไม่อัดไม่เอิดเลยนะโหถือว่าเอาเรื่องเอาราวอยู่นะ โอ้โหเราถือว่าก็ถือว่าเร็วนะครับผมสำหรับอันนี้อยู่ที่สองว้าวประมาณนี้นะครับผมสำหรับดันมาเซลนั่นเองนะครับถามว่าตัวผมเนี่ย auto ได้ไหม auto ได้แต่ตายตรงเลเซอร์ตายนะครับตรงเลเซอร์ต้องยอมรับว่าเราลงนะเราตายนะครับแล้วก็บอสบอสบอสใหญ่เนี่ยก็ตายนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีนะครับที่ผมลงนะประมาณนั้นนะครับถ้าเรา auto นะครับแต่ถ้าเราเล่นมือก็ประมาณเมื่อกี้นะครับแต่เราใส่สุดเนาะเราใส่สุดอย่างที่บอกว่าเราเราอยากสนุกแล้วพาทัวร์อยากรู้ว่าเวลาเราใส่สุดเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมตองพาทัวร์ดันมาเซลนั่นเองจ้า